สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะฮะ วันนี้จาระก็จะมาสอนนะครับเมนูที่ชื่อว่า Pattern Recognition นะครับใน www.labhoonplus.com นะครับ มีการอัปเดตใหม่นะครับ ก็เลยต้องทำวิดีโอใหม่ขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงเนาะ คือ ตัว เมนูจะอยู่ด้านบนนะครับกดเข้าไปนะครับ มันคอนเซปต์เนี่ยคอนเซปต์ฟังก์ชันนี้คืออะไรครับ คืออย่างเช่นเราชอบหุ้น ทรงกราฟเนี่ยมันจะมีคือนักลงทุนเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าใครเป็นสายที่ใช้กราฟเทคนิคเนี่ยนะครับเขาจะมีทรงในใจนะทรงที่ตัวเองชอบนะครับ นะครับแล้วอยากจะหาหุ้นที่เป็นทรงคล้ายๆแบบนี้นะครับ จะสแกนหายังไงเนาะนะครับนี้คือนี้ทำได้อย่างเช่น ทรงเป็นขาแบบต้นเทนนะหุ้นไหลลงมานะครับแล้วก็ sideway อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาหุ้นชื่อหุ้นตรงนั้นอะมาพิมพ์นะฮะแล้วก็กำหนดวันที่นะครับแล้วกดสแกนมันก็จะหามาให้นะครับนะ อันนี้เป็นระบบที่เขาเรียกว่า Pattern Recognition ประมาณนั้นนะครับเนาะเราก็ตั้งชื่อคล้ายๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูกันไหมนะครับว่าเอ๊ะเราชอบยังไงคือตรงเนี้ยนะครับที่ผมทำไว้แล้วเนี่ยนะครับคือถ้าใครยังไม่เคยทำเนี่ยเราไม่ได้กดเซฟเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้อันนี้คือผมเคยทำไว้ในตั้งแต่อดีตเนาะนะครับแล้วก็ผมเซฟเอาไว้นะครับอย่างเช่น ตัวโชว์เนี่ยนะครับผมเห็นไหมวันที่22เดือน11 64เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูชาร์ตนิดนึงนะครับ โชว์เนาะ เดี๋ยวผมโชว์กราฟให้ดูนะฮะโชว์หน้าตานี้นะครับ ซึ่งผมเซฟไว้ตั้งแต่วันที่22เดือน11 64นั่นหมายความว่าตั้งแต่วันช่วง22เดือน11เนี่ยผมชอบนะครับตรงเนี้ยคือหน้าตา หุ้นเขาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับขึ้นแล้วก็ sideway ตืดๆ sideway อยู่นะครับสะสมนะเป็นกรอบสะสมอยู่นะครับแล้วผมก็ไป ชอบตรงนี้นะครับแล้วก็ให้มันไปสแกนมาให้นะครับเนาะสมมุติเราดูของเก่าก่อนนะเราดูของเก่านะครับมันก็จะเอาตัวอย่างมานะครับเห็นไหมแล้วมันก็จะเอาหุ้นปัจจุบันที่หน้าตาทรงประมาณนี้นะครับมาให้เราเนาะก็จะได้ PPS นะฮะเห็นไหมนะครับบางตัวไม่เหมือนก็ไม่เป็นไรนะตัดทิ้งนะครับเนาะเนี่ยนะครับก็เป็นโซนสะสม สาลี่เห็นไหมนะครับก็จะเป็นคล้ายๆกันก็คือ ลงมาแล้วก็พัก sideway นะครับยก low ไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมสาลี่ก็ ดูค่อนข้างสวย นะ เดี๋ยวดูกันนะครับว่า นะครับเห็นไหมนะครับก็คือเป็น คล้ายๆกันเลยนะครับลงมานะครับแล้วก็พักเห็นไหมพักสวยๆนะครับแล้วก็ทำการบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ คือมัน จะเรียงนะเรียงเหมือนที่สุดก่อนแล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งเราต้องมานั่งสแกนทุกวันเพราะว่าหุ้นพวกนี้นะครับมันจะอัปเดตทุกวันเนาะนะครับเนาะในรอบของปัจจุบันนึกออกนะครับสมมุติส่วนว่าเอ้ยแล้วเรา หุ้นที่เรา ชอบ ในอดีตล่ะ นะชอบในอดีตนะเราสามารถดูได้ไหมอ่ะอย่างเช่น เรายกตัวอย่างอะไรดี อย่างเช่นGPSC อ่ะเดี๋ยวลองดูกราฟกันก่อนนะ สมมติ เราชอบไหมอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะสมมติเราบอกเฮ้ยเราดูกราฟแล้ว GPSC เนี่ยเฮ้ยเราชอบตั้งแต่เนี่ยนะครับมันไหลลงมาแล้วก็พักนะแล้วก็ sideway ตรงเนี้ยนะครับเราอยากจะหาณเวลาตรงเนี้ยนะครับณกรอบเวลาตรงเนี้ยแล้วก็ย้อนกลับไปนะครับให้มันเป็นภาพทรงเนี้ยนะครับทำได้ไหมได้นะครับเราแค่กำหนดวันที่ฮะกำหนดวันที่เนาะอ่ะไปดูกันนะ ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับโทษทีนะครับอ่ะกดผิดนะอ่ะเราพิมพ์ไป GPSC นะครับปึ้งนะครับ วันที่นะเขาจะมีบอกนะครับเนาะว่าเอ้ยเรากำหนดนะครับกำหนด วันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับเป็นวันเริ่มต้นนะแล้วมันจะย้อนกลับไปนะนึกออกนะวันเริ่มต้นหมายความว่าอะไรวันเริ่มต้นเราดูผมตีกราฟให้ดูนะ ฟึบ นะครับผมบอกว่าเฮ้ยเราชอบวันเริ่มต้นสักวันช่วงวันที่ประมาณสัก 14 ธันวาคม นะครับ14 ธันวาคมนะครับแล้วระบบเนี่ยเขาก็ จะยังไงฮะเขาก็จะมองย้อนกลับไปตั้งแต่ 14 ย้อนกลับไปนะครับหา pattern ประมาณนี้นะครับที่มันไหลลงมานะครับแล้วก็มา sideway ตรงนี้นะครับ เราไปกดดูกันนะครับว่า หน้าตาเป็นยังไง 14 ธันวาคม กดกำหนดแล้วนะครับเนาะตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับแล้วก็กด submit ครับ นะมันก็จะไปหาหุ้นมาให้นะครับ GPSC เนาะนะครับหน้าตาตรงนี้กราฟไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องไปตกใจนะช่างมันนะครับเห็นไหมเขาก็จะหยิบ B.Grimm เห็นไหมลงมานะครับแล้วก็ sideway คล้ายๆกันเลยนะครับ IP ลงมา sideway นะครับเห็นไหมลาดนะครับเนาะเห็นไหม BPP เห็นไหมลงมา sideway แล้วก็เริ่มขึ้นขยับขึ้นนะครับอันนี้ไม่สวยตัดทิ้งนะครับเห็นไหม CPF นะครับไหลลงมาแล้วก็งัดขึ้นนะครับนะ TOR นะครับเนาะ DMT นะเห็นไหมจะเป็นภาพนี้กราฟนะครับเห็นไหมนะครับนี่ก็คือเป็น ประโยชน์นะครับเพราะว่าบางคนคือเราอ่ะมีทรงที่เราชอบอยู่แล้วแล้วเราอยากจะหานะครับมันไม่มีเครื่องมือไหนที่สามารถทำได้ยกเว้นเครื่องมือนี้นะอันนี้ถือว่า เจ๋งมากๆนะครับเนาะเราสามารถกำหนดวันย้อนหลังได้ด้วยนะครับ นี้แล้วถ้าเราชอบมันกด save เป็นสูตรของเราเองกด save ไปปุ๊บนะครับมันจะเก็บไว้ตรงนี้นะครับทุกวันคุณก็มากดเป็นสูตรสแกนของคุณไปเลยนึกออกไหม กดเป็นสูตรสแกนของคุณไปเลยนะครับแล้วคุณก็มากดดูทุกวันหน้าตาหุ้นมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการสแกนแบบอัปเดต end of day นะครับเนาะเป็นกราฟทางเทคนิคนะฮะอันนี้คือประโยชน์นะฮะสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ สวัสดีครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ